สวัสดีครับ เช้านี้พามาชม ดอกวานิลา ในสวนสยามวานิลลาอาข่าดอยตุงนะครับ ชมกัน นะครับ ดอกเยอะนะครับเช้านี้ครับ ยังไม่ได้ผสมนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ จะผสมครับ นะครับ หลังจากผสมมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสัก เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ฝักก็เริ่มติดนะครับ ดูกันนะครับเนี่ย นี่ฮะดอก วานิลาสวยๆครับ ดูกัน นะครับ บานสะพรั่งเลยครับเช้านี้ครับ เต็มไปหมดเลยครับ รอบต้นเลยครับ ต้นนี้ยิ่งเยอะเลย นี่ครับ เยอะมากๆครับ อันนี้หลังจากผสมได้เดือนหนึ่งนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่ง ฝักวานิลาก็เริ่มโตนะครับ เริ่มโต ความยาวก็ยาวมาโน่นนะครับ เท่าฝ่ามือแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ ดอกเยอะครับเช้านี้ครับ ดอกเยอะมากๆครับผม พวงนี้ก็เริ่มโต เริ่มโตแล้วครับ นะครับ